ไปที่ต้นเหตุกันบ้างครับวันนี้ยังเป็นคำถามนะครับว่าปลาหมอคางดำหลุดมาจากไหนหนึ่งในกลุ่มคนที่จะหาคำตอบให้เราก็คืออนุกรรมาธิการอวของสภาครับวันนี้ไปที่กรมประมงไปดูตัวอย่างของปลาหมอคางดำอย่างครีบมันที่ดองเอาไว้รวมไปถึงห้าประเด็นที่ตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ นี่เป็นซองเอกสารสีน้ำตาลนะครับที่อธิบดีกรมประมงมอบให้กับนายแพทย์วาโยอัศวะรุ่งเรือง บอกว่าเป็นชุดข้อมูลที่อนุกรรมาธิการอวร้องขอเอาไว้ห้าประเด็นครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะครับโดยเฉพาะประเด็นการส่งตัวอย่างครีบของปลาหมอคางดำที่ข้อมูลจากกรมประมงยังไม่ตรงกับข้อมูลของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือว่า ซี พี เอฟ เอกชนที่นำเข้าปลาหมอคางดำเมื่อปี ห้าสาม ครับ หลังจากส่งมอบเอกสารเสร็จที่ประชุมก็ใช้เวลาในการพูดคุยกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากออกห้องประชุมครับอธิบดีกรมประมงนำคณะอนุกรรมาธิการอวเดินไปที่ห้องเก็บโหลดองสัตว์นะครับเพื่อให้ตรวจสอบว่าไม่มีโหลปลาหมอคางดำห้าสิบตัวตามที่เอกชนอ้างว่าส่งมอบให้กับกรมประมงแล้ว ส่วนสมุดคุมการรับพัสดุและสมุดคุมการตรวจรับ ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่กรมประมงก็นำออกมาเปิดเผยให้ไล่ตรวจสอบตามช่วงระยะเวลาที่สงสัยครับ นอกจากให้ดูก็ให้สำเนากลับไปตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยเบื้องต้นอนุกรรมาธิการอวบอกว่าไม่พบว่ามีข้อมูลการรับพัสดุและ ดี เอ็น เอ ที่เกี่ยวเนื่องกับการปรากฏอยู่ในสมุดครับ การเข้าตรวจสอบข้อมูลวันนี้ครับยังได้รับการชี้แจงจากอธิบดีกรมประมงนะครับว่าปลาหมอคางดำที่ตรวจพบในฟาร์มยี่สารของบริษัท
มีรายงาน
ซี พี เอฟ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการทอดแหแล้วก็พบในบ่อพักน้ำไม่ใช่บ่อเพาะเลี้ยงและเจ้าหน้าที่ที่ลงตรวจสอบก็ได้เก็บตัวอย่างครีบและเนื้อจากปลาหมอคางดำที่ทอดแหได้มาเก็บไว้ในธนาคาร
เนื้อ เราจะรัน
ดี เอ็น เอ ครับซึ่งวันนี้ก็เปิดให้สื่อได้เก็บภาพในจุดนี้ด้วยนะครับ ด้านรองประธานอนุกรรมาธิการอวบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดหลักฐานจากกรมประมงที่ชัดเจน
ค่ะก็คือเอาน้ำเข้า
มีประโยชน์ต่อการทำงานของอนุกรรมาธิการอวที่ทำให้การทำงานเร็วขึ้นครับส่วนประเด็นการส่งออกปลาหมอคางดำของ สิบเอ็ดบริษัท
ถ้าเขาไม่ปฏิบัติเนี่ยอธิบดีก็มีเงื่อนไขไว้ในรายงานชัดเจนว่า
วันนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ ว่าในข้อเท็จจริงนั้น
ที่หลังอย่าเข้านะไม่ให้เอาเข้านะ
มีรายงานการสอบทั้ง สิบเอ็ด บริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
อ่าล่า
แล้วครับ
อันนี้ล่าสุดที่ ซี พี เอาเข้ามา
มีรายงานการเรียกว่าคล้ายๆการการสอบบริษัททั้ง สิบเอ็ด บริษัทที่ส่งออกเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี หกสิบ นั่นหมายความว่ามีความสงสัยตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีการนำเข้ามาได้ยังไงนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็ได้สอบสวนและได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็ได้ส่งรายงานฉบับนั้นมาให้กับเราในวันนี้ซึ่งก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ
ส่วนประเด็นที่ยังไม่ได้จากกรมประมงครับก็คือรายละเอียดงานวิจัยที่บริษัท ซี พี เอฟ บอกว่าได้นำเข้าปลาหมอคางดำมาเพื่อทำวิจัยโดยแจ้งจุดประสงค์และรายละเอียดการวิจัยต่อกรมประมงอย่างไรนะครับ หลังจากพบว่ากรมประมงวันนี้ ขออภัยครับหลังจากมาที่กรมประมงวันนี้แล้วคณะอนุกรรมาธิการอวก็จะเชิญตัวแทนบริษัท ซี พี เอฟ เข้ามาชี้แจงนะครับแล้วก็จะขอหลักฐานเอกสารในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เช่นเดียวกับที่กรมประมงได้ชี้แจงเพื่อนำหลักฐานของทั้งสองฝ่ายมาพิจารณาคาดว่าจะทราบผลภายใน เก้าสิบ วันครับแต่ถ้าไม่สามารถสรุปได้ในระยะเวลาที่กำหนดก็จะขอต่อเวลาออกไปอีก สี่สิบห้า วันครับ